สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นม .สาม ทุกคนนะคะ ในคลิปนี้นะคะเราก็จะมาทำแบบฝึกเสริมทักษะที่หนึ่งกันนะคะ เรื่องของกรณที่สองค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้นักเรียนเขียนชื่อชั้นเลขที่นะคะ ที่ใบงานให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ใบงานจะอยู่หน้าที่หนึ่งนะคะ นักเรียนเปิดไปจะเห็น เลขหนึ่งนะคะ อยู่ ขวาล่างนะคะ มุมขวาล่างนะคะ เขียนชื่อให้เรียบร้อยก่อนนะคะ และเดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกพร้อมกันเลยค่ะ ถ้านักเรียนจำคาบที่แล้วได้นะคะ นักเรียนก็จะตอบคำถามนี้ได้แน่นอนนะคะ ให้ a เป็นจำนวนเต็มบวกใดๆหรือศูนย์ รากที่สองของ a คืออะไรคะ รากที่สองของ a ก็คือจำนวนจริงที่ยกกำลังสองแล้วมีค่าเท่ากับ a ค่ะ จำนวนที่ยกกำลังสองแล้วมีค่าเท่ากับ a นะคะ ก็คือรากที่สองของ a ค่ะ ให้นักเรียนพิจารณาว่าจำนวนต่อไปนี้เป็นรากที่สองของจำนวนใดนะคะ ไปดูตัวอย่างกันนะคะ เช่น ห้า เป็นรากที่สองของ ยี่สิบห้า เนื่องจาก ห้า ยกกำลังสองแล้วได้ ยี่สิบห้า ค่ะ ลบห้า ก็เป็นรากที่สองของ ยี่สิบห้า เช่นกันนะคะ เนื่องจากลบห้าทั้งหมดยกกำลังสองก็มีค่าเท่ากับ ยี่สิบห้า ค่ะ รูทเจ็ดนะคะ เป็นรากที่สองของเจ็ดค่ะ เนื่องจากรูทเจ็ดทั้งหมดยกกำลังสองมีค่าเท่ากับเจ็ดค่ะ ตัวอย่างสุดท้ายนะคะ ลบเศษสี่ส่วนเก้าเป็นรากที่สองของเศษสิบหกส่วนแปดสิบเอ็ด เนื่องจาก ลบเศษสี่ส่วนเก้าค่ะ ทั้งหมดเนี่ยยกกำลังสองแล้วมีค่าเท่ากับเศษสิบหกส่วนแปดสิบเอ็ดนั่นเองนะคะ นักเรียนสามารถตรวจทานดูได้นะคะ วิธีการก็คือนักเรียนก็นำนะคะ ตัวเลขมาคูณกันนะคะ เลขยกกำลังสองก็คือคูณกันสองตัวเนาะ อย่างเช่นลบเศษสี่ส่วนเก้านะคะ คูณกับลบเศษสี่ส่วนเก้า ลบคูณลบเป็นบวก อ่า ลบคูณลบเป็นบวกนะคะ สี่คูณสี่เป็นสิบหกนะคะ เก้า เก้า แปดสิบเอ็ดนะคะ เพราะฉะนั้น ลบเศษสี่ส่วนเก้าอ่ะเป็นรากที่สองของเศษสิบหกส่วนแปดสิบเอ็ดค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ นักเรียนไปดูข้อที่หนึ่งพร้อมกันเลยนะคะ สามเป็นรากที่สองของอะไรคะ สามเป็นรากที่สองของเก้าค่ะ เนื่องจากสามยกกำลังสองอ่ะมีค่าเท่ากับเก้า นะคะ ข้อสองค่ะ สิบสอง เป็นรากที่สองของอะไรคะ สิบสอง เป็นรากที่สองของหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ค่ะ เนื่องจาก สิบสอง ยกกำลังสอง แล้วได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ค่ะ ข้อที่สามนะคะ หนึ่งจุดสอง เป็นรากที่สองของอะไรคะ นักเรียนค่ะ ข้อนี้เป็นทศนิยมนะคะ ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งค่ะ คำตอบก็คือ หนึ่งจุดสี่สี่ ค่ะ เพราะว่า หนึ่งจุดสอง ยกกำลังสอง มีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดสี่สี่ นะคะ นักเรียนค่ะ นักเรียนสามารถหาคำตอบได้โดยการ ลองไปคูณนะคะ การคูณทศนิยมนะคะ เวลาคูณเอาจุดออก เวลาตอบนับจุดรวม เวลาคูณเอาจุดออกนะคะ เหลือ สิบสองคูณสิบสอง เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เวลาตอบนับจุดรวมค่ะ หนึ่งตำแหน่งบวกหนึ่งตำแหน่งกลายเป็นสองตำแหน่งนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ หนึ่งจุดสี่สี่ นั่นเอง ต่อไปดูข้อที่สี่กันนะคะ ลบสี่เป็นรากที่สองของอะไรคะ ลบสี่เป็นรากที่สองของสิบหกค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะว่าลบสี่ทั้งหมดยกกำลังสองมีค่าเท่ากับสิบหกค่ะ นะคะ ลบคูณลบเป็นบวกนะคะ สี่คูณสี่เป็นสิบหก ต่อไปนะคะ เศษเจ็ดส่วนแปดเป็นรากที่สองของอะไร เป็นรากที่สองของเศษสี่สิบเก้าส่วนหกสิบสี่ค่ะ เพราะว่าเศษเจ็ดส่วนแปดทั้งหมดยกกำลังสองมีค่าเท่ากับเศษสี่สิบเก้าส่วนหกสิบสี่ค่ะ เจ็ดยกกำลังสอง เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า แปดยกกำลังสอง แปด แปด หกสิบสี่นะคะ โอเค นักเรียนพอเข้าใจแล้วนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ลองทำข้อหก ข้อเจ็ดเองนะคะ ไปดูข้อที่แปดกันนะคะ ลบของรูทสิบเอ็ดนะคะ ลบของรูทสิบเอ็ด เป็นรากที่สองของอะไร อ่า เป็นรากที่สองของสิบเอ็ดค่ะนักเรียน เนื่องจากลบรูทสิบเอ็ดนะคะ ทั้งหมดยกกำลังสองเนี่ย มีค่าเท่ากับสิบเอ็ดนั่นเองนะคะ ถ้านักเรียนเข้าใจแล้วนะคะ ให้นักเรียนข้อที่เหลือนะคะ ฝึกทำดูด้วยตนเองนะคะ มีข้อหก ข้อเจ็ด ข้อเก้า และข้อสิบค่ะ ต่อไปนะคะ ดูในกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ ยังจำได้ไหมเอ่ย เมื่อ a เป็นจำนวนจริงบวกนะคะ รากที่สองของ a มีกี่ราก ถ้าจำได้นะคะ ตอบได้เลยนะคะ ก็คือมีสองรากนะคะ รากที่หนึ่งก็คือรากที่เป็นบวก ซึ่งแทนด้วยสัญลักษณ์นะคะ แบบนี้นะคะ ก็คือกรณที่สองของ a หรือ root a นะคะ square root a นะคะ คุณครูขอเรียกสั้นๆว่า root a เนาะ ต่อไปนะคะ รากที่สองที่เป็นลบบ้างนะคะ เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ root นะคะ ของกรณที่สองของ a นะคะ หรือ root โทษค่ะ ลบกรณที่สองของ a นะคะ หรือลบ root a นะคะ เมื่อ a เท่ากับศูนย์ค่ะ รากที่สองของ a คืออะไร ก็คือศูนย์ค่ะ ส่วนถ้า a เป็นจำนวนจริงบวกใดๆนะคะ root a ทั้งหมดกำลังสองจะมีค่าเท่ากับ a ค่ะนักเรียน และลบ root a ทั้งหมดอยู่กำลังสองนะคะ มีค่าเท่ากับ a นะคะ เช่นเดียวกัน นักเรียนจะสังเกตเห็นได้ว่านะคะ รากที่เป็นบวกกับรากที่เป็นลบเนี่ย ทำไมคะ คำตอบจะเป็นอะไรคะ เป็นบวกทั้งคู่เลยนะคะ เพราะว่ามันยกกำลังสองไงลูก ลบคูณลบเป็นบวกนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็จะเป็นบวกทั้งคู่นะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ เราไปดูแบบฝึกเสริมทักษะที่สองกันนะคะ หน้าที่สองเนาะ อ่ะ อันนี้คุณครูลืมแก้เป็นเลขสองนะคะ ไปดูตัวอย่างข้อที่หนึ่งกันนะคะ รากที่สองของสิบหกคืออะไร อ่ะ รากที่สองนะคะ มีอยู่กี่รากคะ รากที่สองมีอยู่สองราก คือรากที่เป็นบวกกับรากที่เป็นลบค่ะ ดังนั้นรากที่สองของสิบหกก็คือ รูทสิบหกและลบรูทสิบหกนะคะ ซึ่งมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นักเรียนคะ อะไรยกกำลังสองได้สิบหกคะ รากที่สองของสิบหกก็คือสี่ค่ะนักเรียน หรือรูทสิบหกมีค่าเท่ากับสี่นะคะ เหมือนตัวอย่างนะคะของคลิปที่แล้วเลยนะคะ ต่อไปนะคะ ลบของรูทสิบหกนะคะ ก็คือลบของสี่นั่นเองนะคะอ่ะถ้านักเรียนสงนักเรียนงงนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะไฮไลท์ให้ดูนะคะ รากที่สองของสิบหกมีสองรากเนาะ คือรากที่เป็นบวกนะคะ กับรากที่เป็นลบนะคะ อ่ะ ทีนี้ตัวที่เป็นรากที่เป็นบวกก่อนนะคะ ก็คือรูทสิบหกนะคะ จะมีค่าเท่ากับสี่นะคะ ส่วนลบ อ่า ข้างหน้าเป็นลบนะคะ มันก็เลยติดลบไว้นะคะ รูทสิบหกก็มีค่าเท่ากับสี่นะคะ ไม่งงนะนะ ต่อไปนะคะ ข้อสองเราทำเองนะคะ รากที่สองของหนึ่งร้อยหกสิบเก้า รากที่สองนะคะ มีสองรากเนาะ รากที่เป็นบวกกับรากที่เป็นลบนะคะ รากที่สองของหนึ่งร้อยหกสิบเก้าก็คือ รูทหนึ่งร้อยหกสิบเก้าและลบรูทหนึ่งร้อยหกสิบเก้าค่ะ ซึ่งมีค่าเท่ากับ อะไรคูณกันได้หนึ่งร้อยหกสิบเก้า สิบสามค่ะ อ่า เพราะฉะนั้นรากที่สองของหนึ่งร้อยหกสิบเก้านะคะ ก็คือสิบสามนะคะ และอีกตัวหนึ่งนะคะ ลบของรูทหนึ่งร้อยหกสิบเก้าก็คือลบของสิบสามนั่นเอง ต่อไปต่อไปดูข้อที่สามนะคะ รากที่สองของ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสองหนึ่ง นักเรียนขาข้อนี้เป็นทศนิยมอีกแล้วค่ะ แต่ว่านักเรียนตอบอันแรกก่อนนะ รากที่เป็นบวกก่อนนะคะ ก็คือ รูท ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสองหนึ่ง ค่ะ และรากที่เป็นลบนะคะ คือลบ รูท ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสองหนึ่ง ค่ะ อ่ะ ทีนี้เราหาคำตอบกันนะคะ นักเรียนขาเนื่องจากเป็นทศนิยมเนาะ ในนี้เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่ง สี่ตำแหน่งนะคะ เพราะฉะนั้น นักเรียนก็ต้องหาว่าตัวเลขใดล่ะที่ยกกำลังสองแล้วได้สี่ตำแหน่ง ก็ต้องเป็น สองตำแหน่งค่ะ เพราะว่าสองยกกำลังสอง เป็นสี่ตำแหน่งนะคะ อ่ะ ทีนี้เราก็มาดูว่า อะไรล่ะคูณกันได้หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบเอ็ด ถูกไหมคะ สิบเอ็ด คูณสิบเอ็ด ได้หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง นะคะ ทั้งหมดยกกำลังสองมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสองหนึ่ง นะคะ ดังนั้น ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง เลยเป็นรากที่สองของ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสองหนึ่ง นะคะ ต่อไปนะคะ รากที่เป็นลบบ้างนะคะ นักเรียนก็ใส่ลบ ข้างหน้า ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง ได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ รากที่สองของเศษ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ส่วนด้วย หนึ่งร้อยหกสิบเก้า นะคะอ่ะ ทีนี้เวลานักเรียนใส่รากมานะคะ ใส่รูทนะคะ ให้นักเรียนคลุมนะคะ ทั้งเศษและส่วนนะคะ ไม่คลุมแค่เศษหรือคลุมแค่ส่วนนะคะ เราจะคลุมหมดทุกตัวนะคะ อ่ะ รากที่เป็นบวกก็คือ รูทเศษ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ส่วน หนึ่งร้อยหกสิบเก้า นะคะ ส่วนรากที่เป็นลบก็คือลบ รูท หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะคะ ส่วนด้วย หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ซึ่งมีค่าเท่ากับ ไปหารากที่สองของ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ อะไรยกกำลังสองได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ สิบสอง ถูกไหมคะ แล้วอะไรยกกำลังสองได้ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า สิบสาม ถูกไหมคะ สิบสาม ยกกำลังสองได้ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เพราะฉะนั้น เราจึงได้ มีรากที่สองของ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ส่วน หนึ่งร้อยหกสิบเก้า มีค่าเท่ากับ เศษ สิบสอง ส่วน สิบสาม นะคะ ส่วนรากที่เป็นลบนะคะ ข้างหน้ามีเครื่องหมายลบนะคะ เราก็แค่ใส่ลบเข้าไปเนาะ ลบของเศษ สิบสอง ส่วน สิบสาม นะคะ อ่ะ มาดูข้อที่ห้ากันนะคะ ข้อที่ห้า รากที่สองของ สิบเอ็ด ค่ะ ก็คือ รูท สิบเอ็ด และลบ รูท สิบเอ็ด ค่ะ นักเรียนจะเห็นว่า ไม่มีจำนวนจริงใดๆยกกำลังสองแล้วได้สิบเอ็ดนะคะ ไม่มีจำนวนจริงใดๆแต่เพราะฉะนั้นนะคะรากที่สองของสิบเอ็ดนั้นเป็นจำนวนอตรรกยะค่ะ ซึ่งครูได้พูดไปแล้วในคลิปที่หนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเราไปดู แบบฝึกหัดกันเลยนะคะจงหารากที่สองของจำนวนต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่งรากที่สองของสองร้อยยี่สิบห้าคือ เขียนทั้งคู่เลยค่ะรากที่เป็นบวกกับรากที่เป็นลบนะคะรากที่เป็นบวกก็คือรูทสองร้อยยี่สิบห้านะคะและรากที่เป็นลบก็คือลบรูทสองร้อยยี่สิบห้าค่ะ ซึ่งมีค่าเท่ากับอ่านักเรียนขาหารากที่สองของสองร้อยยี่สิบห้าก็คือหาตัวเลขที่ยกกำลังสองแล้วได้สองร้อยยี่สิบห้า อะไรเอ่ยยกกำลังสองได้สองร้อยยี่สิบห้าก็คือสิบห้าค่ะสิบห้า ยกกำลังสองได้สองร้อยยี่สิบห้าค่ะ ดังนั้นรากที่เป็นลบนะคะรูทรูทสองร้อยยี่สิบห้าก็คือลบสิบห้านะคะ คุณครูคิดว่านักเรียนทุกคนน่าจะทำเป็นแล้วนะคะเพราะฉะนั้นนะคะข้อที่เหลือนะคะให้นักเรียนลองทำดูเนาะข้อสองถึงข้อแปดนะคะ ฝึกทำดูนะคะ ลองทำดูด้วยตนเองนะคะถ้ายังไม่เข้าใจก็ถามคุณครูได้เลยนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วทั้งสองหน้านะคะให้นักเรียนถ่ายภาพใบงานทั้งสองสองหน้าน่ะลงในอัลบั้มนะคะเดี๋ยวคุณครูจะตั้งชื่ออัลบั้มว่าแบบฝึกเสริมทักษะที่หนึ่งกับสองนะคะลงในกลุ่มไลน์ได้เลยค่ะเวลาถ่ายภาพนะคะคุณครูขอเน้นย้ำให้เห็นชื่อนักเรียนนะคะ ขอเป็นชื่อที่เป็นลายมือเขียนนะคะเราจะไม่พิมพ์แปะลงไปนะคะ โอเคถ้าใครดูจนจบตรงนี้แล้วนะคะก็ไปนั่งทำแบบฝึกหัดข้อที่เหลือกันได้เลยค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ